ซีรีส์เรื่องนี้มันมีทั้งมุมเทคนิคของ acting ในในเชิงของดราม่าแอคชั่นขับรถ มันมีหลายซีนมากที่แบบเป็นเป็นอะไรที่ใหม่ๆสำหรับพวกเราสองคนแล้วก็นักแสดงทั้งหมดอ่ะมันก็รู้สึกว่าทั้งเทคนิคที่เราต้องมาเรียนทุกอย่างใหม่หมดเลย แล้วก็ acting ทั้งพี่ปีเตอร์เขาเน้นแบบ real มากสายตาต้องสื่อต้องไม่งั้นไม่เอานะไม่ผ่านนะต้องปล่อยผ่านไม่ได้ต้องต้องต้องเน้นแบบ acting สุดๆ ก็ยากทุกซีนแหละผมว่า เบฟเนี่ยจะเป็นนักแข่งที่เป็น A-list เขาจะเป็นแชมป์มาหลายสมัย แล้วก็จะมีเด็กน้อยคนหนึ่งที่เข้ามาในชีวิตเขา และพยายามใกล้ชิดชื่อว่าชาลี และเขาพยายามจะเป็นนักแข่งเหมือนเบฟให้ได้ แต่ว่าเขามีแผนแอบแฝงอยู่ มันจะทำให้เรื่องเข้มข้นขึ้นทุก อี พี แผนจะค่อยคลายๆออกมาว่าเขาต้องการอะไรกันแน่
ยากไหมสำหรับบทบาทของเราในเรื่องนี้
เออยากนะ เพราะว่ามันมีทั้งคือเรื่องนี้มันมีทั้งความเป็นแฟนตาซี พลังวิเศษ มี sense เบฟเป็นคนที่มี sense พิเศษ หูกลิ่น รสชาติรสสัมผัสอะไรเงี้ยจะเร็วกว่าคนอื่น เวลาขับรถจะ slow motion ได้อะไรอย่างเงี้ย มันก็จะยากในเชิงของ acting ในเทคนิคว่าเราจะต้องทำยังไงให้มันดูสมจริง จะมีเรื่องพวกนี้
ตัวละครค่อนข้างแตกต่างจากตัวเราจริงตัวจริงๆของเราเยอะพอสมควร
ใช่ก็ก็ต้องไปเรียนรู้กับเรื่องของแข่งรถ
อ่า
ต้องไปเอาเอาชีวิตของเราเข้าไปอยู่ในชีวิตของเบฟว่าเฮ้ยเวลาเขาได้ยินเสียงรถ เวลาเขาอยู่หน้าหน้าสนามในสนามแข่งเขารู้สึกยังไง เวลาเขา slow เขาต้องได้ยินต้องอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีหลายเทคนิคมาก
ใช้เวลานานไหมกว่าจะค้นหาตัวละครตัวนี้เจอจริงๆแล้ว
ก็ผมว่านะก็ก็หลายเดือนอยู่ เพราะว่าเราต้องเวิร์กช็อปจนกว่ามันจะมันจะแบบเคาะมาให้แบบพอดี เพราะว่ามันจะบางทีอาจจะมีความมากไปหรือเราอาจจะน้อยไป เราก็ต้องมาเคาะให้พอดี แล้วทำยังไงให้เบบเป็นเวอร์ชั่นของเราที่ดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่ะสำหรับชาลีบ้างตัวละครตัวนี้เป็นไงสำหรับเรา
ก็ ชาลีก็เป็นเด็กน้อยแบบที่พี่เขาบอกครับ ก็จะเป็นเด็กน้อยที่เป็นชาลี hot nerd
อ่า
แล้วก็เป็นลูกหมาครับที่ทุกคนเห็นก็เป็นลูกหมาของพี่เบฟ ก็จะเป็นคนที่เป็นคนยิ้มง่าย เป็นคนสดใสมองโลกในแง่บวกแบบบวกแบบบวกสุดๆไปเลย
อืม
อ่า
อืม
ก็แต่เขาก็จะมีแบบแผนแอบแฝงมาสักเล็กน้อยนี่
อ่ะเช่นกันยากไหมกว่าจะค้นหาตัวละครตัวนี้เจอในใน
ยากไหมก็มันมีบางส่วนที่ตรงกับผม
อืม
อย่างที่แบบยิ้มง่ายอะไรอย่างเงี้ยผมยิ้มง่ายได้ แต่มันก็จะมีบางจุดที่แบบเขามองโลกในแง่บวกแบบบวกแบบสุดๆ ไม่ว่าจะเจออะไรอ่ะสมมุติแบบเจอพี่เขาด่าหรืออะไรมานิดนึงมันก็จะแบบสมมุติกราฟมันแบบตกตึ๊กนึงมันก็เออมันขึ้นใหม่แล้วมันคือเหมือนเหมือนมันจะดันตัวเองขึ้นได้ตลอดเวลาใช่
ต้องสู้ต้องเป็นต้องเป็นเหมือนแบบว่า energy ให้เบบ
ใช่เหมือนเป็นพลังบวก
<laughs>
เป็นพลังบวกให้กับทุกคน
อืม
ซีนยากซีนที่หนักใจที่สุดในในซีรีส์เรื่องนี้สำหรับเรา
ซีนหนักใจที่สุดไม่มีหลายซีน
ค่อนค่อนข้างค่อนข้างหมายถึงว่าซีรีส์เรื่องนี้มันมีทั้งมุมเทคนิคของเอ่อ acting ในในเชิงของดราม่า action ขับรถ มันมีหลายซีนมากที่แบบเป็นเป็นอะไรที่ใหม่ๆสำหรับพวกเราสองคนแล้วก็นักแสดงทั้งหมดอ่ะมันก็รู้สึกว่าทั้งเทคนิคที่เราต้องมาเรียนทุกอย่างใหม่หมดเลย แล้วก็ acting พี่ปีเตอร์เขาเน้นแบบ real มากสายตาต้องสื่อต้องไม่งั้นไม่เอานะไม่ผ่านนะต้องปล่อยผ่านไม่ได้ต้องต้องต้องเน้นแบบ acting สุดๆ ก็ยากทุกซีนแหละผมว่า
เออมีมีแบบว่าซีนไหนที่ take ยากมากอะไรเงี้ยคือโดน take บ่อยไหม
มันก็จะมีซีนบางซีนที่มันเน้นๆมากๆครับ
ผมเหรอ อืม
อย่างแบบไอซีนที่เห็นใน teaser ก็ก็เน้นพอสมควร <laughs> เน้นเน้นเยอะอยู่
อันนั้นอันนั้นก็ก็ก็ acting ก็เทคนิคก็เยอะด้วยในในซีนนั้น
มีหลาย cut หลายมุมจนได้ภาพสวยๆที่อย่างที่ทุกคนได้เห็นไปครับ
ซีนขับรถตลอดยากไหม
อะไรนะฮะ
ซีนขับรถตลอดยากไหม
ซีนขับรถ
อ่า
ไม่ยากนะ เพราะว่าเพราะว่าเราก็จะมี stunt คอยช่วยคอยให้คำแนะนำอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็จะมีเป็นเอ่อเป็นพี่ๆที่คอยแบบว่านั่งไปด้วย หรือว่าถ้าเป็นซีนที่เราขับออกเข้าออกอะไรเงี้ยมันก็เป็น basic อยู่แล้วไม่ไม่ค่อยยากมาก แต่จะยากตรงในเชิง acting ที่เราต้องทำให้เหมือนจริงที่สุด นักแข่งเขาทำยังไงอะไรเงี้ยไม่ได้ขับรถธรรมดาครับ
มันมีดราม่าด้วยไหมสำหรับของเรา
เรื่องนี้บอกเลยว่าดราม่าแอคชั่นโรแมนต์แฟนตาซีครบรสมีเยอะมาก
ครบครบทุกครบเครื่องจริงๆเรื่องเนี้ยแล้วแบบบอกให้ว่าแอคชั่นเนี่ยสนุกมากผมเนี่ยสนุกมาก
สนุกสนุก
ดูต้องเล่นแอคชั่นด้วยเหรอ
ใช
<laughs> อืม่ผมผมอะปกติผมเป็นคนชอบดูหนังแอคชั่นไงแล้วแบบมาเรื่องแรกแล้วมันได้เล่นเลยได้เห็นตัวเองมาเล่นจริงๆอ่ะบอกคิวนั้นอ่ะสนุกสุดแล้วแต่ผมถ่ายมาเนี่ย
อืม
<laughs> แต่ไม่รู้ว่าว่าแอคชั่นเป็นไงแต่เป็นไงเป็นไงเป็นไง
แอคชั่นก็ก็ก็หนักอยู่นะ เพราะว่าเขาเขาจะต้องคอยปกป้องพี่เบ๊บอืมจะคอยมาปกป้อง คอยคอยแบบว่ามีปัญหาอะไรก็จะออกออกหน้าสู้สู้ให้ก่อนเออครับ
teaser ที่ปล่อยมาที่ทุกคนได้เห็นกัน
ครับ
เห็นกระแสตอบรับครับ
เห็นเห็นอ่านอยู่
ดีใจไหมดีใจไหม
<laughs> ดีใจก็มันก็เป็นผลงานที่เราแบบตั้งใจทำอะเนาะเราเวลาเห็นแบบว่าคนคอมเมนต์หรือคนให้ให้ความสนใจอย่างเงี้ยเราก็ดีใจ
ดีใจครับ
เพราะว่าเราก็มันก็หนึ่งปีละเกือบหนึ่งปีแล้วโปรเจกต์เนี้ยเราก็ทั้งตั้งแต่ casting ตั้งแต่เวิร์กช็อปเวิร์กช็อปก็เรียนหลายครั้งนะเรียนแบบสิบสองครั้งครั้งละสี่ชั่วโมง เรียนเยอะมากแล้วก็มาเข้าตัวละครอีก มีทั้งคิวที่ไปเรียนขับรถไปอะไรโอ้โหเยอะมาก ก็มันถึงถึงพอแบบว่าผลงานมันได้ออกมาแล้วคนได้เห็นมันเราก็ happy แหละ
มีกระแสขึ้นเทรนด์ทวิตเลยทีเดียวปล่อย
อืม <laughs> ครับ ก็ happy happy ครับ
แต่ที่คุณต้องพูดถึงไม่ได้ในฉาก เอ็น ซี ที่ปล่อยมาเห็นเป็นน้ำจิ้ม
โอ้โห
<laughs>
นะซีนนั้นต้นโซฟายังไงฮะในห้องนั้นนี่ก็ในห้องน้ำต้องโซฟาเลยนะของเราที่เห็น
ซีนนั้น อ่าใช่มีมีมี
ของเราในโซฟาเราในโซฟาใช่
ของของผมโซฟาของจะมีคู่หนึ่งคู่อลันเจฟก็จะเป็นในห้องน้ำแต่คือ
ในห้องน้ำ
Pit Babe เนี่ยต้องบอกว่านิยายอ่ะเขาจะเน้นเนื้อเรื่องเขาดำเนินด้วยเอ่อเรื่องของความสัมพันธ์ทางด้านเซ็กอยู่แล้วอ่ะถูกไหมแล้วแล้วก็เราก็เราจะตัดพวกนั้นออกไม่ได้
อ่า
เราก็ต้อง keep ไว้แต่ทำยังไงให้มันเล่าในโทรทัศน์ได้อะไรเงี้ยแล้วก็จะมีเวอร์ชัน uncut นู่นนี่นั่น
เป็นไงตอนถ่ายทำรักแท้กันยังไง
อะไรนะฮะ
ตอนถ่ายทำรักแท้กันยังไงสองคน
connect กันยังไง
เออ connect กันยังไง
ก็
มัน connect กันหลายรอบตั้งแต่เวิร์กช็อปแล้ว
มันมันมันค่อนข้างที่จะต้องใช้ความสนิทสนมกัน <laughs> ก็เหมือนได้เวิร์กช็อปด้วยกันมาในระดับหนึ่งครับ
เวิร์กช็อป
ก็เลย connect กันมากกว่าผมว่าใช่
คือซีนเนี้ยตรงๆนะ พอไปถ่ายจริงมัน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 ไม่ได้ยากขนาดนั้น หมายถึงว่าเพราะเราซ้อมกันมาแล้ว แต่มันยากตรงทำยังไงให้เหมือนไม่เคยซ้อม
อ่า
เล่นยังไงให้เหมือนเป็นครั้งแรก อันเนี้ยแหละ เพราะว่ามันเป็นซีนที่เบฟกับชาลีเจอกันครั้งแรก อืมและและเรื่องเนี้ยมันจะมีความหลายเลเวลของตัวตัวตัวละครนะมันจะมีความสัมพันธ์มันจะมีหลายเลเวลเพราะว่าเจอชาลีครั้งแรก
ตัวละครมีหลายเลเวลด้วย
ความสัมพันธ์มันจะเป็นยังไง พอรักไปแล้วเป็นยังไงเบฟเติมเบฟโดนชาลีมาเติมเต็มเป็นยังไง มันมีหลายเวอร์ชันมาก
มันจะเหมือนให้คนดูลุ้นตามไปกับตัวตัวละครครับแบบเข้าไปอย่างชาลีเข้าไปค่อยๆเปลี่ยนเวฟขึ้นมาทีละนิด
อืม
แล้วเขาก็ค่อยๆเปลี่ยนแปลง
อืม
จนสุดท้ายมันก็กลายเป็น
ใช่
ความโรแมนติกในมีในหลายระดับ
อ่า แต่พอโรแมนติกแล้วอาจจะมีเรื่องราวนู่นนี่นั่นเข้ามาอีก
ตั้งแต่แบบ
มันก็พลิก <laughs> พลิกพลิกต้องรอติดตามดู
ก็ตบตบเราปุ๊บเรามาอีก
ผมว่าผมอ่านบทมาเรื่องเนี้ยเรื่องเนี้ยผมที่ผมเคยเล่นมาอันนี้
สนุกแน่นอนครับ
อันนี้สนุกมากนะ บทบททำให้เราได้แบบติดตามทุก อี พี มีเรื่องราวมาเรื่อย
ก็คือแบบ ท้าย อี พี อ่ะมันแบบเฮ้ยมันจบทำไมตอนนี้มันมันต้องมันต้องดูต่อแล้วอ่ะ
ๆด้วย
ก็คือไม่อยากให้อาทิตย์หน้าเลย
ใช่ ด้วยความเป็นละคร Change เรามี signature อยู่แล้ว
<laughs>
เรามีลายเซ็นของของ Change ว่าต้องดูต่อต้องมันแน่ๆ อะไรอย่างเงี้ยครับ
ฉากเลิฟซีนมีเยอะไหมในเรื่องนี้เท่าที่ดูมา
ใช่ ใช้อะไรนะฮะ
ฉากฉาก love scene มีเยอะไหมในเรื่องนี้เท่าที่ดูมา
ก็เยอะก็เยอะนะ ก็เยอะ
มีมีในระดับหนึ่งครับ
มีมีหลายหลายรูปแบบหลายหลายความสัมพันธ์ มันจะเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ การเล่าเรื่องของ body language ตัวละครยังไง ตอนนี้รักแล้ว ตอนนี้ยังไม่รัก การ treat partner เราเป็นยังไง มันสนุกสนุก
เวลาเล่นจริงๆเราขัดเขินกันไหมเอาจริงๆหรือว่าไว้ใจกันแล้วโอเคแล้วไปได้เลย
ก็มีเขินก็มีเขินได้เดิม
ก็มีมันก็ปกติแหละ <laughs> มันก็ต้องมีบ้าง
<laughs>
แต่ก็พอเล่นด้วยกันไปเยอะๆ มันก็มันก็ชินเนาะ เราก็ trust กันอะว่าเออเราเราเรารู้กัน
ไว้ใจกัน
ใช่
ว่าแบบ partner เราเป็นยังไง เราตั้งใจทำซีนนี้ให้ออกมาดีอยู่แล้ว เราก็ trust กัน อืม
อย่างเวลาเล่นเนี่ยคือพี่ปีเตอร์เขาปล่อยให้ให้ไหลลื่นไปเลยหรือว่าเขากำกับเป็นช็อตเป็นช็อตเป็น
อ่า
cut เป็น cut ไป
no เขาจะ
ของพี่ปีเตอร์จะมีเรื่อง blocking ส่วนใหญ่จะมีเรื่อง blocking ที่ทำให้แสงมันสวยงามแล้วก็ภาพออกมาที่ทุกอย่างที่ทุกคนได้เห็นนะครับ
อ่า จะมีเรื่อง blocking ที่ อืม อืม ใช่
แต่ก็ด้วยมันมี blocking เยอะเนี่ยเขาก็จะเน้นเรื่อง acting ด้วย เพราะว่า acting ของพี่ปีเตอร์อย่างที่พี่เขาบอกไปเมื่อกี้ก็คือ
เน้นแบบ real สายตา
เน้นเน้นสื่อสารนะครับเน้นสื่อสารที่สายตา
แต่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 ต้องต้องพูดว่าพี่ปีเตอร์ให้ให้โอกาสนักแสดงได้ได้ได้ลองทำเองก่อน ได้ลองทำเองก่อน ได้ลอง acting ก่อนเราเสนอได้เราคิดเราตีความมายังไง
แบบเสนอได้
เราลองเล่นก่อน take แรก ถ้าเขาโอเค ไปต่อมีอะไรต้องปรับ เราก็ปรับ เขาเหมือนแบบอิสระ แล้วก็แค่ต้องจำ blocking อะไรเงี้ยแต่ว่า blocking อ่ะเรื่องเนี้ยก็ไม่ไม่ไม่ต้องแบบ ขั้นแบบเป๊ะถึงแข็งว่าต้องอยู่ตรงนี้ตรงนี้เราอยากทำอะไรก็ตามบอกบอกเลยว่าเรื่องเนี้ย handheld ทั้งเรื่อง handheld เราทำอะไรเดินไปตรงไหนได้หมด
มี long shot บ้างไหมฮะ
<chuckles>
มีก็ เอ็น ซี เนี่ย long shot
เอ็นเอ็นซีก็ long shot เลย
อันนี้ลองแบบโอ้โห
สิบนาทีสิบกว่า
คือปล่อยให้เล่นไปเลยไหลเล่นเลย
ใช่
<chuckles>
ไม่มีเบรก
ใช่ long shot long shot เยอะ long long shot เยอะเป็น handheld เยอะเยอะมากๆแล้วก็ แบบเล่าเรื่องด้วยด้วยด้วยกล้องด้วยเน้นเล่าเรื่องด้วยกล้องพี่ที่พี่ที่เป็นผู้เอ่อ
พี่จิ๊บพี่จิ๊บอะ
director ครับ director ของภาพอะครับเขาเขาอิสระด้วยเขาจะ co กับพี่ปีเตอร์เลยว่าเฮ้ยผมอยากได้อย่างนี้อย่างนี้แล้วมันทำให้นักแสดงอะทำงานง่ายขึ้นด้วยเราก็อิสระทำอะไรก็ได้เดินไปไหนก็ได้ก็จะมีซีนพวกที่เป็นเอ่อ ซีนที่เป็น blocking ของทางรถแข่ง
อ๋อ
รถแข่งมันบางทีมันต้องเป๊ะเพราะว่าเราต้องไปทำ green screen บางฉากด้วยมันมีทั้งเนื้อเรื่องเนี่ยมันทำให้มันทำให้ มีมีไอ้เส้นเรื่องเนี่ยมันจะมีฉากที่มัน เกิดอุบัติเหตุอะไรถ้าอ่านนิยายมันจะมีเกิดอุบัติเหตุนู่นนี่นั่น อันนั้นนะต้องใช้ ซี จี ช่วยแล้วก็เราก็ต้องเล่นให้เหมือนจริงที่สุด ยาก
แล้วด้วย prop แบบ ไฟไหม้แบบอื้อหือ
อืม
แล้วยิ่ง take เยอะมันยิ่งกดดันตอนนั้นอ่ะเราก็เลยต้องแบบ เต็มที่เต็มที่แบบทุกรอบแบบมันจะมีแบบรอบซ้อมก่อนถ่ายจริงอย่างเงี้ยเราก็ต้องเต็มที่ตั้งแต่รอบแบบนั้นเลยครับเพราะว่า
ต้องเล่นให้เห็น
ใช่
ว่าเราจะเล่นยังไงพี่ตากล้องเขาจะได้รู้ว่าเราจะเดินไปไหนอะไรอย่างเงี้ยจะขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ย
สิบเจ็ดพฤศจิกายนที่จะ on แล้ว
จะ on แล้ว
อ่า
ตื่นเต้นมากตื่นเต้น
ตื่นเต้นมากอื้อหือ
มันก็เป็นเหมือนเรา
ประสบการณ์ใหม่ๆ
อืม
สำหรับผมมาใหม่จริงผมก็ยังไม่เคยเห็นตัวเองในหน้าจอเลย
ไม่น้องน้องยังไม่เคยเล่น
เห็นตัวเองครั้งแรกในหน้าจอเป็นไงฮะ
อุ้ยเมื่อวานก็เขินอยู่นะไอ้นั่นดู
<laughs> ปกติเราไม่เวลาเราเล่นอ่ะเราจะไม่ค่อยมีเวลาได้ดูหน้าหมอเพราะว่า
มันแน่นคิวมันแน่นมันแบบตึ๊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 บเข้าเข้าเข้า
สองคนเนี้ย จะเข้าบ่อย <laughs> เออจะเข้าเออก็เลยแบบไม่ค่อยได้ไปเช็ค ก็ต้องพี่โอเคแล้วใช่ไหมโอเคอ่ะงั้นผมไปเปลี่ยนชุดต่อเลยนะ <laughs> อะไรอย่างนี้
ฝาก Pit Babe The Series ด้วยนะครับ on air พร้อมกัน อี พี แรกวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน ทุกวันศุกร์ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด เวลา สามทุ่มสิบห้า นาทีนะครับ แล้วก็ดูเวอร์ชัน uncut ได้ที่ ไอชี ครับ
ครับผม